สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพอพญาหลอดที่เราสมือนี่ครับพี่น้อง จักสิไปหยังครับพามาเลาะบงหัวบงสวนที่เรานะครับ นะครับ ดอกพริกถือฝนครับฝนกับบ่แห้งดอกพี่น้อง ดินฮอดว่าซุ่มหย่อนนี่ครับนี่ ดินนิ่งแห้งอยู่พี่น้องนี่ แต่ว่าก็ไข่คนบ่ตกอยู่ครับ เลาะเบิ่งไห้เบิ่งหน้าพี่น้อง เบิ่งบักพริกบักเขือไปนี่แหละครับ บรรยากาศเนี่ยมันเศร้าพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้สิตกมันสิตกอีกบ่บูครับ นะครับ เขาจึงซื่นๆขึ้นมาน้ำจังน้อยพี่น้อง บ้านมื้อก่อนนี่โอ้ยบ่อยากออกมาพี่น้อง ไม่เห็นเขาเหี่ยวหรอเว้ย บ่อยากมาเบิ่งฮอดหน้าครับ นะครับบักแตงไทยก็ได้พี่น้อง ปลูกแกมแม่ปลาหญ้านี่นะครับนี่ กับบักเขือครับ ครับบักพริกก็ได้ ครับพี่น้อง นะครับเขาอากลากอยู่พี่น้องเลย นั่นนี่ก็บักอือพญาหลอดผมก็ใส่ปุ๋ยเกลือครับ ดินดินซุ่มๆเลยใส่ปุ๋ยครับ ย่างเลาะให้เลาะหน้าพี่น้อง บรรยากาศเนี่ยมันเศร้าครับ นะครับ เขาถือ ฝนลิ้นมาใส่ซุนๆจังหน่อยพี่น้องหญ้าเกิดแล้วครับพุ่น เนี่ยหลอดบริสีดยาคุ้มครับ นะครับ พี่น้อง สั่น สั่นสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย หลอดบ่ได้ใส่เอามือกันสั่นมานำครับ ไม่กันสั่นมาก็สิไข่อยู่ นะครับ เบิ่งธรรมชาติถ่ายแบบธรรมชาติบ่ต้องใส่ไม้หยังดอกน้องพี่น้อง นะครับ เขาซุ่มนี่ก็ของกะวานพี่น้องวาน วางวันอาทิตย์ก่อนครับนี่ ได้หาหกมือ ออกแล้วครับ สอดพะวอไปแหว่ออกแล้ว วานพร้อมกันบ่ได้พี่น้อง ย่ามเจียวมันจิต แก่พร้อมกัน มันสิเอาบ่ทัน รถเจียวก็คือเก่าแหละครับ นะครับเขาพี่น้อง กำลังแตกกีบแตกใบ นะครับ นี่บักอือปลูกปลูกไว้ครับพี่น้อง ถ่ายคลิปไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละครับนี่ นั่นแท้ขนาดก็เป็นปลูกบักพริกครับ นี่ปลูกบักอือบักฟักทองครับนี่ นะครับนี่ พี่น้อง นางเลาะเบิ่งให้เบิ่งหน้าครับ ทำได้เมื่อพี่น้อง ซุปนี่ก็คงก็สิออกครับ เขาพี่น้องเลย ย่างเบิ่งบรรยากาศ เลาะให้เลาะหน้ายามมื้อเช้าครับ แต่เว้นก็กำลัง เพราะมันกำลังขึ้นหรอกครับขึ้นเนาะ แต่ว่ามีขี้ฟ้าก้อนหนึ่งบังไว้ให้ครับ นี่ครับเขา ฝนตกมามีน้ำมาขังก็สิไข่อยู่ จะได้มาสูบหญ้าจากมือพี่น้อง หญ้า ยกโศกโศกหญ้าเก่าไหมครับ ซุ่มเป็นด่าง นี่ผู้ใหญ่หลอดวานมัน วานแล้วย่ำ ขึ้นมาฝนก็มาตกลงบักแห้งครับ หญ้าเก่ามันเลยบ่ตายพี่น้อง แต่ก็บ่หลายหรอกครับ เป็นหมองเป็นหมองโศกโศกเอา นะครับ พี่น้องหัวจิงไข่ก็ได้ หัวจิงไข่ซุ่มปลูกไว้แต่ ฝนงวดก่อนนะครับ แตกกุกแตกกอหมดแล้วครับ นะครับปลูกหญ้าไว้น้ำมันแท้แล้วพี่น้องคุณ ติดแล้วครับ อันที่ว่าหัวจิงไข่คลิปพญาหลอด เน็บใบใหญ่ไปนอ ได้กินบ่นอที่ว่าครับ พญาหลอดเน็บติดบ่แล้วครับ ผู้ใดบ่ท่านได้เบิ่งคลิปเก่าๆก็ไปเบิ่งนะครับตอนพญาหลอดปลูก ตั้งแต่สามสี่ห้าเดือนขึ้นหลังหมดแล้วครับ นี่นะครับมันติดเบิดแล้วพี่น้อง มันจิงไข่ครับ เลาะเบิ่งไห้เบิ่งหน้าแล้วพี่น้อง เขาก็มองออกมองไม่ออก คิดว่าจะพอดีอยู่นะครับแต่ย่ามดำแห่งแขนสามต้นพี่น้อง อันนี้คืบคืบเลิก เม็ดนี่บ่ถึงกับห้างดอก นะครับบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง พี่น้องเลาะเบิ่งครับ นี่พี่น้องเขา ห่างบ่พี่น้อง พ่อใหญ่หลอดก็ว่ามักซ้ำนี่แล้วครับ แตกกีบแตกกุกแตกกออกมาอยู่พอดีครับ อันนี้ก็ เป็นบักแตงไทยครับบักแตงกิ่งพ่อใหญ่หลอดเน็บไว้น้ำขังกันแท้เลยพี่น้อง หอดย่ำมาให้มาหน้าหาได้เก็บกินหน่วยสุกหน่วยอ่อนมันครับนี่ อันนี้ทิมไว้เลยพี่น้อง ติดแล้วกำลังงามก็มีครับ เดี๋ยวปุ๋ยเกลือหยอดจักหน่อยครับ จอกจอกลงจักหน่อยพี่น้อง งามก็เป็นแต่งามอยู่ นี่ครับ ไปเบิดสุหมองแล้วพี่น้อง หาได้อยู่ได้กินกันครับ นี่ก็เกิดน้ำตายก็มีพี่น้อง ครับ อ่าก็พ่อหญ้าจะได้มาโศกจักมืออยู่ ครับพี่น้องเอ้ยผักแตงปลูกไว้ก็ได้ หญ้าไว้กำลังเท่าเครือขึ้นมาพี่น้องคน น้อยหญ้าไว้ มันเป็นเที่ยครับ ครับ เขาพี่น้อง ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ พี่หลอดผ้ามาเลาะเบิ่งให้เบิ่งหน้าสิเด้อครับ ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ